อ่ะ โอเคครับผมก็สวัสดีนะครับ ชาวว่าวทุกคนนะครับ ก็อยู่ผมทอน Arter นะครับ วันนี้นะผมจะพามาทำนะ สอนทำนะครับ ธนูฟ้าผ่านะครับ อันนี้เนี่ยจะใช้เป็น อ่าใบพลาสติกนะครับ ของผมเนี่ยใบพลาสติก อันเนี้ยหาซื้อตามทั่วไปได้นะ ในเมืองก็มีนะครับ ตามร้านพวก ขายอุปกรณ์ อ่าพวกริบบิ้นพวกอะไรพวกเนี้ยนะเขาจะมีนะครับ หรือไม่ก็สั่งตาม Lazada นะครับ ในเน็ตนะ พิมพ์ไปว่าใบพลาสติกนะครับ ใบพลาสติกสานตะกร้านะก็จะมีแบบใสแบบขุ่นนะ แล้วแต่อยากได้สีไหนอะไรยังไงนะครับ ก็เลือกซื้อมานะครับ อันนี้ผมใช้เป็น บางใสนะครับ สีเขียวนะครับ อันนี้เป็นแบบแข็งนะครับ แข็งบาง <coughs> ว้าย อ่ะ เดี๋ยว อันนี้ผมทำไว้นะครับ อ่ะก่อนอื่นนะครับ เราได้ใบมา อันนี้ใบมันจะเป็นใบสิบสองมิล ซึ่งถ้าเราทำว่าวธนูอันเล็กเนี่ย เราจะต้อง อ่าตัดออกนะครับ ตัดออกอีกนะครับ มันมันใหญ่นะครับ แล้วก็ก่อนอื่นเนี่ยเรามาเตรียมไม้นะครับ ไม้เนี่ยผมใช้เป็น อ่าเก้าสิบแปด เก้าสิบแปดจุดห้านะครับ ไม้นี่เก้าสิบแปดจุดห้านะครับ แล้วก็ ผม mark ไว้นะครับ เวลาผมทำผมจะไม่ได้ไม่ได้สนใจเลยว่าใบยาวเท่าไหร่มาผมจะ mark ตรงนี้นะครับ mark ความยาวเข่านะครับ ข้างละสิบแปดเซนนะครับ ให้เราวัดจากตรงที่เราจะม้วนม้วนเชือกตรงนี้นะครับ ตรงด้านล่างนี้นะครับ ตรงด้านล่างนี้วัดลงมานะครับสิบแปดเซนนะครับสองด้าน เสร็จแล้ว mark เสร็จแล้ว mark ไว้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ตัดนะครับ ตัดให้มันเท่ากับที่เรา mark นะครับ เห็นนะ ของผมก็เขาเรียกว่าอะไร mark ไว้ตรงนี้เราก็เผื่อมาประมาณ ที่เรากะว่าเราพับพอดีอ่ะเออเราเผื่อไว้นะครับ นี่ผมเผื่อไว้แล้วนะ อันนี้เนี่ยผมขออนุญาตคือไม่อยากให้มันนานนะ อันนี้ผมเล็มไว้แล้วนะเล็มไว้แล้ว ของผมเนี่ยใช้อยู่ที่นะครับ ใช้อยู่ที่ เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อน ผมเพิ่งทำเมื่อกี้นะครับ เจ็ดมิลนะครับเจ็ด เจ็ดมิลครึ่งนะจะเข้าแปดนะนี่ นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ นี่ที่ผมแนะนำนะครับ เอ่อเห็นนะ ผมจะบากเข้าไปเห็นนะ ตรงเนี้ยใบเต็มใช่ไหมเราก็บากเข้าไปนะครับ ข้างละนิดข้างละนิดให้มันอยู่งี้นะครับ เวลาเราพับ มันก็จะไม่ใหญ่มากนะมันจะไม่ใหญ่เถอะทะนะครับ เราก็บีบตรงนี้ เวลาเราพับเราก็บีบ มันจะได้ลักษณะนี้นี่เห็นนะ มันก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ เราทำแบบเนี้ยทั้งสองข้างนะครับ ทั้งสองข้างเลย นะครับ แต่ว่าสลับด้านกันสมมุติด้านนี้มันอยู่อันนี้ใช่ไหมอีกฝั่งหนึ่งก็สลับ ให้มันไปอยู่อีกทางหนึ่งนะครับไม่ให้มันอยู่ด้านเดียวกันนะ ให้มันสมดุลนะรักษาสมดุลมันไว้นะครับ นี่เห็นไหม อ่าอันนี้อยู่ด้านบนนะครับ ฝั่งนี้อยู่ด้านล่างอย่างนี้นะครับ สลับด้านกัน เสร็จแล้วเรามาทำห่วงนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วนะครับใบผ่านไปนะครับ ผมไปเร็วๆนะ อันนี้เป็นห่วงนะเป็นเบอร์เก้านะผมใช้เชือกเบอร์เก้านะทำห่วงนะ เราทำแค่เรามัดแค่ขมวดเดียวนะครับ ขมวดทำห่วงนะครับ เอาไว้เปลี่ยนไหมนะครับ นี่ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ตัดนะครับทำอย่างนี้นะเท่ากันทั้งสองด้านนะ ไม่ต้องใหญ่มากนะประมาณนี้ ไม่ต้องใหญ่ นะแล้วก็ ตัดแล้วก็เก็บลนไฟดีๆนะครับอันนี้ผมทำไว้สองห่วงแล้วนะนี่ก็จะได้ห่วงลักษณะนี้นะครับนี่ พยายามเนี่ยทำตรงเนี้ยอย่าให้ปมมันใหญ่นะครับทำให้ปมเล็กที่สุดนะครับ เสร็จแล้วนะครับ อ่ะเรามาทำพร้อมกันแล้วทีนี้นะครับ ทีนี้แหละเราไปพร้อมกันเลยนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้มัดเลยนะสักข้างเลยอันนี้ผมก็จะดึงนะครับ เชือกสักประมาณนึงนะครับเอามาไว้มัดนะครับ ผมก็ใช้เบอร์เก้าเนี่ยอเนกประสงค์สุดนะครับเราคลายเกลียวนะครับ คลายเกลียวมามัดนะนี่นะครับดึงออกเลยนะครับเลือกมาเส้นหนึ่งแล้วก็ดึงออกเสร็จแล้วนะครับ อ่ะเสร็จแล้วก็ใบธนูนะครับ แล้วก็ห่วงนะเราก็เอามาใส่กันนะครับนี่ มันก็จะลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ใช้นะครับไหมที่เราร้อยออกเมื่อกี้นะครับ พัน ของผมนี่ง่ายเลยนะผมแค่พันเฉยๆพันแล้วก็มัดนะครับอันนี้เราก็พัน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  ให้มันแน่นๆนะครับ ขั้นตอนนี้สำคัญนะ ถือว่าสำคัญอยู่นะครับแล้วก็ผมเนี่ย ต้องใช้เท้าเหยียบช่วยนะครับแล้วก็มัดนะครับ อืมเสร็จแล้วนะมันจะได้ประมาณนี้นะครับเราก็ ตัด ส่วนเกินออกนะครับตัดส่วนเกินออก ผมมัดเงื่อนตายนะครับมัดเงื่อนตายเลยนะครับ นี่เสร็จแล้วมันก็จะมี ขุยๆแบบนี้นะครับเราก็เอาไฟแช็กลนนะครับไฟแช็กลน ก็เวลาเราจะลนนะเราอย่าเพิ่งลนอย่างนี้นะให้เรารวบหูมันเก็บไว้นะครับ แล้วก็ อืมผ่านๆนะ แค่นี้พอนะครับแค่นี้พอ เสร็จแล้วเนี่ย ตรงนี้เนี่ยใครจะหยอดกาวก็ได้นะหยอดกาวอาจจะหยอดหยอดไม่ต้องให้มันโดนห่วงนะถ้าโดนห่วงนี่คือจบข่าวนะครับห่วงต้องอิสระนะครับห่วงต้องอิสระ พยายามอย่าให้โดนห่วงนะครับอันนี้ผมเลือกที่จะไม่ไม่หยอดนะครับเพราะว่า มันก็แน่นนะครับมันแน่นมันไม่หลุดนะครับ เพราะผมมั่นใจว่าผมผมทำแน่นนะครับถือว่าผมมัดดี ไม่ต้องหยอดกาวนะครับผมไม่เคยใช้กาวช้างเลยไม่เคยใช้กาวร้อนเลยนะครับ ก็มัดสดอย่างเดียวเลยนะครับไม่ค่อยหลุดนะไม่หลุดเลยแหละ เพราะเดี๋ยวยังไงเราก็ คือมันมัดทบเงื่อนตายส่วนใหญ่มันไม่หลุดอยู่แล้วนะครับผมว่าเงื่อนตายนี่ถือว่าหนาอยู่นะ ผมมัดแค่สองทบเองนะเงื่อนตายนะครับ ทบหนึ่งนะครับแล้วก็ทบสองแค่นี้นะครับเงื่อนตาย จบข่าว เราทำเหมือนเดิมนะตัดส่วนเกินนะครับ แล้วก็รวบนะครับแล้วก็ไปแช็คลน อันนี้ผมก็ทำเป็น บ่อยแล้วอ่ะมันมันเซียนแล้วอ่ะเออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาเราเลือกเราเลือกใบมาเนี่ยพยายาม ทำใบให้มันตรงนะถ้าใบไม่ตรงจบข่าวนะเราต้องมาทำให้มันตรงนะครับไม่ด้วยว่าวิธีไหนก็ตามนะครับ อันนี้ใบผมตรงนะครับแล้วก็มัดเสร็จเรียบร้อย ไปไวไหมถือว่าไวนะใครตามทันนะครับ อ่า ใครที่ยังตัดนะครับยังตัดไม่เสร็จนะก็ค่อยๆดูไปแล้วกันนะครับ อันนี้ผมจะ stop stop ทำไม่เสร็จก่อนก็ได้นะแล้วก็ค่อยตามมานะครับ ของผมเนี่ยก็มาถึงขั้นตอนนะครับ ขี้ไหมนะครับขี้ไหมเพื่อใส่เขานะครับ ของผมก็ใช้เป็นเบอร์เก้านะเอาเราก็ กะประมาณน่ะไม่ต้องเอายาวมากนะก็กะประมาณที่ว่าเราม้วนๆคันพอดีเราอ่ะ เอาสักประมาณนี้แล้วกันนะครับของผมใช้แค่ อ่าสองเส้นนะทบเป็นสี่นะครับเพราะว่ามันเป็นธนูเล็กนะครับใช้แค่นี้พอ เพราะว่าถ้าใช้เยอะนะครับมันจะหมุนเร็วนะครับแล้วก็ มันจะเยอะเกินนะครับมันจะหมุนไม่ smooth นะครับผมใช้แค่สี่เส้นนะครับ สี่เส้นนะครับ สองเส้นทบสี่อะไรเออ นะครับเสร็จแล้วนี่เราก็ เดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะลืมลืมลัดขั้นตอนไปนิดนึงนะครับ พอเราอันนี้ได้ใช่ไหม พอเราแยกไหมได้นะครับ อ่ะ อันนี้ไหมอันนี้ผมเลือกมาสองเส้นใช่ไหมแล้วก็มารูดก่อน รูดให้เกลียวมันคลายก่อนอ่ะรูดให้เกลียวมันคลายนะครับเสร็จแล้วจับ สองด้านนี้นะครับ แล้วก็อีกอีกสองด้านหนึ่งนะครับ มาประกบกันนะครับให้มันเท่ากันนะ นี่เราก็รูดดูนะครับเราก็จับดูอย่างนี้ก่อนให้มันเท่ากันนะครับเสร็จแล้วเราขมวดปมไว้ ขมวดไว้ข้างบนนะครับ อืม อ่ามันก็จะได้อย่างนี้นะครับนี่มันจะได้อย่างนี้ ลักษณะอย่างนี้นี่เห็นไหม ไอ้สองห่วงเนี้ยดูดีๆนะครับสองห่วงนี้ดูดีๆเราจะเอาไปร้อยกันนะครับ ห่วงนี้นะครับผมจะร้อยกันนะครับ เขาเรียกว่าเงื่อนพิรอดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจหรือว่าเงื่อนอะไรสักอย่างนะครับ แค่คล้องกันเฉยๆนะครับ นี่แค่เอามาคล้องกันอย่างนี้นะครับ แค่เอาเอาเนี่ยสอดไปในรูนะครับแล้วก็รูดมา รูดให้มันอยู่ด้านข้างนะครับ นี่เราก็ดึงปึ๊กนี่มันก็จะได้อย่างนี้นี่ เห็นไหมโอ้ยอันนี้อะไรนี่ อันนี้อันนี้ผม ผมล้นไม่สนิท อืม ก็จะได้อย่างนี้นะครับ นี่ เวลาไหมขาดเราก็ตัดแค่ไหมเก่าออกตรงนี้เราก็ เอาไหมใหม่เปลี่ยนได้เลยเราก็เปลี่ยนอย่างนี้นะครับ การเปลี่ยนไหมนะครับอันนี้เราได้ข้างหนึ่งแล้วเออผมถือว่ายาวนะเนี่ย เดี๋ยวข้างหนึ่งเดี๋ยวตัดสั้นอีกจังหน่อยนะครับถือว่ายาวไป นะเราก็ทำนะครับแบบเมื่อกี้เลยนะครับสองด้าน อันนี้ถือว่าสอนแบบ ง่ายสุดนะถือว่าง่ายสุดแล้วก็นิยม ผมใช้อย่างนี้ประจำนะคือมันง่ายด้วยแล้วก็ ดีผมว่าดีนะ ดีมากเลยนะครับ เหมาะกับมือใหม่กับมือเก่านะครับ ถ้าเราไปเจาะรูอะไรนะวุ่นวายนะจุดประสงค์ก็คือแค่ให้รอบ smooth นะครับ แต่ถ้าเราทำอย่างเงี้ยนะเราทำเซียนนะ smooth เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเจาะรูนะครับมันก็จะ ไม่เลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะมันอยู่แค่รูตรงกลางถ้ารูเจาะไม่ตรงกลางนะจบแค่นั้นแหละนะผมไม่ได้สอนนะเรื่องการเจาะรูนะมันวุ่นวายนะครับอันนี้เนี่ย จบๆไปนะอันนี้เป็นธนูที่ผมใช้ปัจจุบันนะครับแล้วก็ขายแบบนี้นะครับ ก็ทำแบบนี้ขายเหมือนกันนี่ เสร็จแล้วนะครับ นี่ ของผมเสร็จแล้วนะครับ แค่นี้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองขึ้นไม้ดูว่าไม้เนี่ยมันแข็งไปอ่อนไปหรือเปล่านะครับ นะ พอเรามาเทียบไม้จริงๆเนี่ยมันก็จะ เกินไปนิดนึงเห็นนะเกินไปนิดนึงนะครับ อันนี้คือผมจับตึงนะ อันนี้คือผมจับตึงนะครับแต่ว่าเวลาผมจะมัดสูตรผมใช่ไหมผมจะต้องทำให้ใบเนี่ยมันหย่อนนะครับ วิธีการมัดนะผมก็จะเอา ใบเนี่ยขยับลงมาให้มัน เท่าตรงแล้วแต่เราอ่ะก็คือแล้วแต่เราผมจะเอาไว้ประมาณนี้นะครับ เพื่อให้ใบมันไม่ตึงเกินนะครับเวลาเราจะม้วนทบนะครับ ผมม้วนข้างละสองไง เราต้องดูก่อนว่ามันพอดีหรือเปล่านะ ก็ข้างนี้เนี่ยเวลาเราม้วนนะข้างนี้เห็นไหมมันอยู่ต่ำกว่าขีด ข้างนี้เนี่ยมันอยู่เลยขีดใช่ไหมเราก็เอาลงมาต่ำกว่าขีดปุ๊บ ให้มันเหมือนเท่ากันอ่ะเราให้ทำ ทำให้มันเท่ากันนะใบมันก็จะอยู่เงี้ยใบก็จะไม่ได้ตึงนะครับ อ่าแค่นี้คือ สองฝั่งเนี่ยเท่ากันแล้วนะครับแต่ว่าแค่ยังไม่ตึงนะครับ เวลาการทำนะ เป๊ะนะบอกเลยนะซ้ายขวานี่คือเป๊ะ แล้วก็เราก็ ทบไปหนึ่งทบนะ แล้วก็ ฝั่งนี้หนึ่งทบ อืมเห็นไหมพอมาหนึ่งทบปั๊บ เกิดอะไรขึ้นนะใบตึงนะครับ ใบตึงนี่เห็นนะ สองด้านนะสองด้านเท่ากันเป๊ะนะครับนี่แล้วก็ ม้วนอีกหนึ่งรอบ แล้วก็ม้วนอีกหนึ่งรอบนะครับเรามาดูกันว่ามันพอดีไหม อืม อันนี้ถือว่า ยังไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ถือว่าใช้ได้นะครับจริงๆผมอยากได้กล่องอีกสักนิดนึงนะครับแต่ถือว่าเอาประมาณนี้ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับใช้ได้อยู่ แต่จริงๆก็อยากได้ตึงกว่านี้สักนิดนึงนะครับ แต่นี้ถือว่าคันแข็งนะครับคันแข็งนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราไปเทสกันนะครับเราไปเทสกัน แบบสอนแบบง่ายๆคร่าวๆเลยนะ แบบจบไวเลยจบไวเลยนะครับ ใครที่จะทำนี่คือสูตรนี้ ง่ายๆเลยนะครับ ไปไว้หน่อยนะครับขออภัยนะครับใครไม่ทันนะครับ ก็กลับไปดูนะครับก็กลับไปดู ติดขัดตรงไหนนะครับสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปเทสแบบว่า อ่ายังไม่ได้ใส่ขี้สูตรขี้ผึ้งอะไรนะครับแบบเพียวๆเลยนะครับ ขยับขาขึ้นนิดนึงอืม อ่า เดี๋ยวลองแบบไม่ได้แต่งอะไรนะครับ เห็นไหม ใบมันไม่หมุน เห็นไหมน้ำหนักใบมันไม่มี มันไม่มีตัวถ่วงนะเพราะว่าคันเนี่ยมันค่อนข้างแข็งนะครับ แล้วก็รอบบิดหมุนเนี่ยมันสู้ไม่สู้สู้ลมไม่ได้นะครับ คือมันเบานะครับมันเบา นะครับ แล้วก็รอบบิด อ่ะเดี๋ยวเราจะไปแต่งนะขี้สูตร ขี้ผึ้งนะครับของผมใช้เป็นขี้ผึ้งนะครับ ขี้ผึ้งขี้ผึ้งขี้ผึ้งอันนี้แบบสดๆเลยนะไม่มีตัดต่อเลยนะก็พา พาแต่งกันสดๆเลยนะครับ อ่ะ อ่ะขี้ผึ้งนะครับเวลาใช้นะครับ ผมใช้ไฟแช็กลนเลยนะครับลนด้านใน ลนให้มันนิ่มนะ โอเค พอนะครับพอเราจะใช้ก็แค่ออกมานะครับ ประมาณนี้นะครับ ถือว่าเยอะนะอันนี้ถือว่าเยอะนะ เราใส่ไปเล็กน้อยก่อนนะ อันนี้ผมจะใส่ประมาณที่ผมกะไว้เลยนะครับกะว่าเป๊ะเลยนะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าอยากให้ได้เสียงเป๊ะๆเนี่ยเราต้องมาไล่เสียงอีกรอบนึง นะครับต้อง ปรับต้องจูนกันอีกสักนิดนึง แต่นี้แหละจะทำให้ดูคร่าวๆไง ไม่ได้ว่าลงละเอียดลึกนะเดี๋ยวคลิปมันนานนะครับ ก็ พยายามใส่ ใส่เยอะไว้ก่อนก็ได้นะใส่เยอะไว้ก่อนหรือใครจะใส่เล็กๆไว้ก่อนแต่ถ้าใส่นิดเดียวอ่ะมันดังอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเราจะไล่เสียงเองเนี่ย ให้เราใส่เยอะนิดนึงนะครับ เยอะนิดนึงแล้วก็ไล่เสียงจนกว่าจะเจอเสียงเติร์ดนะครับ พอเจอเสียงเติร์ดปั๊บให้เราเอาออกอีกหน่อยเดียวนิดเดียวนะครับแล้วก็พอเลย อันนี้ผมก็ใส่ประมาณ ที่ผมคิดว่ามันน่าจะโอเคนะครับ ฝั่งนี้เยอะ <laughs> ฝั่งนี้ใส่เยอะไปหน่อยนะครับเดี๋ยวเอานิดนึง ว่าถ้าเราทำบ่อยๆทำเยอะทำได้หลายใบเราก็ จะจะรู้นะว่าต้องใส่เยอะขนาดไหนนะครับ ประมาณนี้ เราก็ปั้นนะครับตรงนี้เนี่ยเราก็ปั้นให้มันกลมๆเนาะ เพื่อให้รอบบิดมันหมุน smooth ดีนะครับเราก็เช็คดู เพราะว่าเราทำเป็นแบบพับมัดนะมันมีโอกาสที่เรา จะหูมันจะลูดซ้ายลูดขวานะครับเราก็ทำให้มันตรง นะครับ เพราะว่าเราแต่ง อ่ะนี่ประมาณนี้นะครับเวลาผมใส่เห็นนะ อืม โอเคนะเดี๋ยวไปฟังเสียงใหม่นะครับเดี๋ยวฟังเสียงใหม่ สดๆเลยไม่ต้องตรงต้องตัดแล้วนะคลิปนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวฟังเสียงกันใหม่ อ่ะ เสียงมันยังมีปัญหานะครับ ผมรู้สึกว่าเหมือนใบผมจะไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ เหมือนใบหนาไปนิดนึงแล้วก็ ไม่รู้ว่าใบมันเบี้ยวหรือเปล่านะเดี๋ยวขอดูรอบใหม่ นะเอาใหม่ ใบผมมันมันโก่งนิดเดียวไงประเด็น โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับ แต่ว่าใบถือว่ายังไม่ผ่านเท่าไหร่นะถือว่าใช้ได้นะครับก็เดี๋ยวไปแต่งเสียงปรับอีกนิดหน่อยนะครับโอเคนะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปจะนานนะครับก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ